สวัสดีค่ะ lifestyle by somsa วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ ช่างซ่าเจอเมื่อ3 วันที่แล้วอะค่ะ ประสบการณ์ของส้มซ่าเหรอคะ ที่เสียงที่มันผิดปกติไปใช่ไหมคะ เกิดจากสาเหตุไม่ใช่หวัดนะคะ ไม่มีไข้ไม่มีอะไร ทีนี้ช่างซ่าจะมาเล่าเรื่อง เป็นอุทาหรณ์ก็ได้ค่ะ ร่างกายแข็งแรงก็มีสิทธิ์ตายได้นะคะ อันนี้ เพราะว่าคนเรา ไม่ป่วยก็ตายได้ค่ะ ถ้าเราใช้ชีวิตประมาทหรือคิดว่ามันคงไม่เป็นไรอะไรประมาณเนี้ย อันนี้จะเป็นอุทาหรณ์ให้เพื่อนๆนะคะ และตัวเองที่ประสบมาก็คือบทเรียนนะคะ ก็คือ ช่างซ่าไปทำธุระที่ห่างไกลจากบ้านตัวเองประมาณ60โล 60-70 โลได้แหละ ทีนี้ด้วยความรักน้องรักหลานนะเนาะ ก็เลยเอาแกลลอนไปใส่น้ำมัน เวลาเราไปเติมน้ำมันยังไงเราคิดว่าวันนี้ต้องไปแวะปั๊มอ่ะปั๊มใหญ่ เราก็เลย มีไอเดียว่าเอาถังน้ำมันเครื่องที่เราถ่ายรถยนต์นะคะเขาให้คืนอะไหล่มาก็เลย ไปให้ปั๊มน้ำมัน เขาเทใส่น้ำมันใส่ให้คือแกลลอนหนึ่งก็ประมาณ100 กว่าบาทอะไรประมาณนี้เอามาให้พวก ใส่มอไซค์ให้ลูกให้หลานนะเนาะ พอช่างซ่า ปิดฝาดีอะค่ะทีนี้ น้ำมันซึมที่กระโปรงหลังอะค่ะ ช่างซ่าก็ขับรถมาก็เหม็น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  เหม็นเหม็นมากคือมันแค่ซึมนะคะซึมก็ไหลนั่นแหละ มันล้มอะค่ะ แต่ไปเช็คดูไปเปิดหลังรถคือทนไม่ไหวอะค่ะประมาณแล้วทีนี้หลังจากได้น้ำมันรถประมาณ มา20 โลช่างท่าทนไม่ไหวก็เลยเปิดกระจกวิ่ง ก็จะมาถึงที่บ้านเรา แล้วทีนี้ก็มาเปิดหลังรถดูว่าน้ำมันมันลงเยอะไหม นี่พูดยังจำกลิ่นนั้นได้อยู่นะคะ ก็เลยเปิดกระจก เอาก็เลยมาเปิดดูก็ปิดอยู่แต่มันซึมอะค่ะซึมเปียก เบาะ กระโปรงหลังอยู่อะ ทีนี้ ทีนี้ช่างซ่าก็เลยมาปิดแล้วมาตั้งใหม่ แต่กลิ่นนั้นน่ะมันอยู่ในรถแล้วค่ะ มาตั้งใหม่แล้วกลิ่นนั้นมันยังอยู่ในรถ พอทีนี้ ขับมาสักพักหนึ่งมาถึงประมาณ 30 โล ช่างซ่ารู้สึกคอแห้ง มาก ก็คิดว่าคงไม่เป็นอะไรกับสารเบนซินนะคะ พอมาถึงร้านก็เลยมานั่งแล้วก็ไปดูดน้ำพอดูดน้ำแล้วสังเกตหลอดที่เราดูดนะคะมันจะลีบเลยนะ อันนี้คือประสบการณ์ตรงค่ะ คือลีบเพราะดูดปกติมันก็จะมีลมเข้าลมออกมันจะทำให้หลอดที่เราดูดอ่ะมันพองคืน แต่ช่างซ่ามันสังเกตช่างซ่าอยู่ก็คือ เห็นหลอดที่เราดูดเข้าไปอะค่ะมันไม่มีลมคืนมามันจะทำให้หลอดน่ะลีบเลย นั่นแหละคือปอดเรามันแห้ง เพราะว่าไปเจอสารเบนซินตัวนั้นนะคะพอดีไปเช็คดูก็เลยบอกว่าสารเบนซินตัวนี้ทำให้เป็นถ้าสูดดมบ่อยๆและเยอะๆบ่อยๆและเยอะๆแล้วทำงานเกี่ยวกับพวกน้ำมันเนี่ย ถ้าไม่ป้องกันดีๆระบบ safety ดีๆอะค่ะจะเกิดอาการ มะเร็งเม็ดเลือดขาวแล้วก็ มะเร็งปอดอะค่ะ ที่จุดสำคัญอะ ทีนี้ช่างซ่าก็หลังจากนั้นดูดอยู่สักพักหนึ่งช่างซ่าก็มาไอค่ะ ไอสำลักเยี่ยวเล็ดเลยนะคะ อันนี้อาจจะพูดตรงก็คืออยากให้รู้รสชาติของความมักง่ายอะค่ะ ทีหลังช่างซ่าก็ไม่ทำอีกแล้วกลัวมากเลยอาการแบบเนี้ย แล้วทีนี้ช่างซ่าก็เลยไอและจามมากก็คือมันไม่มีไข้อ่ะคือถ้าสมมติมีไข้มันก็จะมีอาการเพลียแสบเบ้าตาแสบจมูกอะไรมีมั่งอะค่ะคือคนที่จะสมมติว่าไม่เกิดจากสารเบนซินอะที่เราโดนมาในรถอะ30 กิโลที่เราต้องขับรถต้องทนดมกลิ่นนั้นอะ คือรู้เท่าไม่ถึงการนะคะคิดว่าไม่เป็นอะไรทีนี้พอ หลังจาก สำลัก แล้วก็มาไอแห้งๆอยู่ประมาณ วันหนึ่ง วันที่สองปอดชื้นขึ้นมาหน่อย เพราะว่าหนึ่งไม่มีอาการไข้อะค่ะแต่ปอดแห้ง เกิดอาการระคายเคืองแล้วก็ไอค่ะ พอวันที่สาม ก็เลยไปเช็คดูกับที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลก็บอกไม่มีไข้ แต่ถ้าเป็นไข้ของ ถ้าคุณสงสัยเป็น ไข้โควิดหรืออะไรอ่ะ มันจะมีอาการถ้าคุณเป็นถึง3วันอ่ะ มีแต่ซุดกับซุดค่ะ มันจะไม่มีแบบว่าดีขึ้นอะไรเงี้ย หมอก็ให้ความ กระจ่างมาตรงนี้ด้วย เพราะว่ากลัวมันจะเลยไปโควิดอะไรนั่นแหละ สรุปแล้วก็คือยังไม่มีไข้ตั้งแต่วันเป็นวันที่แรกจนถึงวันที่4วันที่4วันที่นี้ดีขึ้นค่ะ เสียงเริ่มกลับมาแล้ว เริ่มเป็นปกติปอดหายใจปกติค่ะ ดูสิคะ ออกกำลังกายอารมณ์ดีก็ใช่ว่าจะหลีกเลี่ยงความตายได้นะคะ ก็คือความประมาทนี่แหละค่ะ อันนี้บอกให้เพื่อนๆหรืออะไรใครที่จะคิดอย่างนี้อยู่ก็ อย่าทำอย่าประมาทเลยนะคะ ถ้าจะทำอย่าง ช่างซ่าก็คงจะต้อง safety กันหน่อยอะค่ะ หรือ ถ้าจะทำอย่างนี้ก็ต้อง มีระบบป้องกันน้ำมันอย่าให้มันรั่วไหลนะคะ ถ้าจะไปใส่น้ำถังใส่น้ำมันเครื่องอะ มันไม่ใช่ปิกอัพอะเนาะ ถ้าปิกอัพก็ไว้กระบะหลัง พอเขารั่วเขาอะไรก็ไม่ได้เข้าในห้องโซนแอร์ค่ะ อันนี้พลาดตรงนี้ ความประมาทของตัวเองค่ะ อันนี้ เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ ก็ยัง ก็มีความสุขและรอยยิ้มเหมือนเดิมอะค่ะ อันนี้ของฝากจากอุบลนะคะ เนี่ย ผลไม้สมัยเด็กวิ่งตามป่าหากินอยู่นะคะเนี่ย ขอกินผลไม้ตามฤดูกาลก็แล้วกัน ฟุตตี้ไทย มันจะออกแล้วค่ะ เขาเรียกว่า ฟุตตี้ไทย จะออกหวานหวาน ฝาดฝาดหน่อยนึงค่ะ แต่หวานจะหวานเยอะกว่า แต่คุณประโยชน์น่าจะเยอะค่ะ เพราะว่า พวกนกพวกหนูอะไรก็ ชอบอะค่ะ ฝาดฝาดหวานหวานค่ะ กินได้ทั้งวัน ไม่มีสารอะไร เนี่ย ปลอดสาร เนี่ยค่ะ วันนี้ดีขึ้นมากค่ะ หลังจาก2วันที่โดนสารเบนซินเล่นงานอ่ะ เนี่ยคือประสบการณ์เล่าให้ฟังนะคะ อย่าได้ประมาทเหมือนช่างซ่า เป็นผลไม้ตามฤดูกาลค่ะ ของฝากจากอุบลนะคะ เนี่ยค่ะ กินไม่หมด แต่อร่อยค่ะ มีประโยชน์แน่นอนค่ะ ผลไม้บ้านๆ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวฟันจะเขียวๆหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าผลไม้นี้เขาจะมีสีธรรมชาตินะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือธรรมชาติเหมือนกันนะคะ ตามฤดูกาลช่วงนี้มะม่วงไทยจะออกเยอะค่ะ ลูกใหญ่ๆ พุท mango Thailand season fruity Thailand เนี่ยค่ะ หวาน รักษาสุขภาพออกกำลังกายสม่ำเสมอยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีคิดบวกนะคะ มะม่วงบ้านๆค่ะ พอแล้วค่ะ See you next to see you next clip ค่ะ เป็นคลิปที่อยากจะเล่าเรื่องประสบการณ์ให้ฟังอะค่ะ แล้วก็เป็นความประมาท อย่าประมาทนะคะ ร่างกายแข็งแรงก็สามารถช็อกได้นะคะ อันนี้ซังซ่ารอดมาได้ก็ขอบคุณเหมือนกันค่ะ จะเห็นหนึ่ง กลิ่นน้ำมันที่แรงในรถในแอร์ ที่เราอดทนสูดดมความมักง่าย ไม่จอดรถแล้วก็ไปล้างก่อนแล้วค่อยขับต่อ สอง คิดว่าไม่เป็นไร รู้เท่าไม่ถึงการนะคะ ดีที่เสื้อสร้างซ่าตัดใจลงจากรถ ตอนนั้นขับมาได้ 15-16 กิโลอะค่ะช่างซ่าไม่ไหว แล้วก็มาเปิดกระจกวิ่ง นั่นแหละค่ะ ผลที่ได้ก็ไอทั้งคืนค่ะ ช่วงวันสองวันแรกอะค่ะ ปอดแห้งมาก ที่อยู่ได้ที่ไม่ไปหาหมอก็คือไม่มีไข้ไงคะ ถ้ามีไข้ก็ทั้งไอทั้งอะไรก็ต้องไปหาหมอทีนี้ตัวเองก็แค่คอแห้งแล้วก็ไอแห้งๆอ่ะ คือปอดมันแห้งอ่ะเนาะ ถึงขนาดดูดหลอดกาแฟเข้าไปจนไม่มีลมออกมาจนหลอดที่ดูดเข้าไปอ่ะรีบเป็น เคยเห็นกาแฟที่หลอดกาแฟน้ำร้อนไหมคะ ที่เป็นรีบๆเป็นแบนๆน่ะนั่นแหละอย่างนั้นเลยค่ะ หลอดใหญ่ๆด้วยนะนั่นแหละ คือปอดเราไม่มีลมออกมา มันมีแต่เข้าอย่างเดียว แล้วทีนี้ก็มาสำลักรุนแรงอะค่ะ ก่อนที่จะไออะนั่นแหละผลของการที่ว่าเรารับสารตะกั่วตรงนั้นน่ะ รุนแรงมากนะคะ ยิ่งมีเด็กมีอะไรห้ามเลยนะคะ ห้ามมีน้ำมันเบนซินอะไรในขวดอะไรอยู่ในรถช่องแอร์เลยนะคะ เอาออกไปเลยนะคะ อันนี้ด้วยความห่วงใยประสบการณ์ตรงมาเลยค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next clip ค่ะ ว้าว เหมือนเดิมค่ะ รักและห่วงใยค่ะ